ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับกลางคืนวันนี้ก็มาพบกันใหม่มันเป็น,เ,ปนเขาเรียกว่าธรรมะก่อนหลับจะถือว่าเป็นธรรมะก่อนนอนก็ไม่ได้พระบางท่านนอนไปแล้วคืนนี้แล้วพูดตามสัมยศสามรายการสหรับอารมณ์เขบระโสดาบันกสิทธาคามี ผ่านมาแล้วการเป็นพระอริยเจ้าเราจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปคำนึงถึงแล้วก็จงอย่าเมามันในการเป็นพระอริยเจ้าอันดับแรกที่จะพูดอย่างอื่นเขาเตือนซ้ำไม,ม่อีกว่าสักว่าอุปกิิเลสที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีไม่ควรจะมีในใจในธุปิการสูตร พยายามทิ้งจากใจไปเสียค่อยๆทิ้งอย่าทิ้งแรงเกินไปถ้าทิ้งแรงเกินไปมันจะชำ้ำใจเราจะชำ้ำค่อยๆทิ้งต่งกำลังใจค่อยๆทำไปไม่ช้าก็สิ้นไปเองแล้วก็ราการที่สองความดีขั้นสะเก็ดความดีขั้นกะพีขั้นเปลือกขั้นแก่น ที่สะสำเร็จพระสัมมาพุทธเจ้าทรงตัดว่าในอุทมบริกาโสูตรให้พยายามทรงตัวให้ดีถ้าไม่เข้าใจไปเอาเทปเจ็ดชุดที่อธิบายอุทมบริกาโสูตรมาฟังแล้วว่าจะเอามา,าเฉพาะในด้านที่ว่าเป็นสกเก็บเป็นกระพี้เป็นเปลือกเป็นแก่นแล้วแล้วก็เป็นปกิเลสมาฟังโดยเฉพาะก็ได้ ก็เป็นการเลกสายกำลังใจฟังไว้เรื่อยๆจะเกาะจิตจะจะทำลายความชั่วไปทีละน้อยน้อยอย่าลุกคลานใจเกินไปนั้นน้อยหลังจากนั้นแล้วก็พยายามระง,งับนิวณนห้าย้ายฟูขึ้นมามันก็ต้องฟูขึ้นมาบ้างเป็นธรรมดาในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ถ้ามันฟูขึ้นมาจริงๆก็สกัดไว้แค่ใจ ่ะให้มันไหลมาถึงปากเจ็บหลังมันไหลมาถึงกายอยันนี้ใช้ได้แล้วก็นอกจากนั้นก็คือบารมีสิบสำหรับมิวรห้ารายการในย่ำสังนิดดีไหมก็คือหนึ่งอารมณ์รักในระหว่างเพศที่เรียกว่ากามาชันทะจิตใจดิ้นรนอยากจะมีผัวมีเมีย 2. อ,อารมณ์ความโกรธความเบียาบาต สามอารมณ์ความง่วงแล้วการฟังธรรมะนี่ไม่ห้ามง่วงนะการฟังเวลานี้ไม่ห้ามง่วงฟังไปฟังไปไมันง่วงก็เคลิ่มไปเคลื่อไป,อไปไมันจะหลับก็ปล่อยหลับไปเลยให้หลับอยู่กับเสียงธรรมะขณะจะหลับจะถือว่าเป็นฌานจากเสียงธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งที่กําลังฟังอยู่และหลับอยู่นั่นถือว่าเป็นการทรงฌานตลอดเวลาเป็นความดีเป็นกําไร เพื่อนเราไม่หลับเปล่าใจเราสะอาดด้วยใช่ได้ดีมากานี่เราฟังไปฟังไปเป็นเครื่องจะหลับจะไปดึงใจเขาไว้ปล่อยให้หลับไปเลยเราจะได้กําไรจากผลจากการฟังและการหลับนี่การแนะนําแบบนี้อาจจะแนะนําไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ว่าขอแนะนําตามที่พระอเรียเจ้าท่านแนะนํามา แล้วก็อย่าหลงคิดว่าผมเป็นพระอริยะไปด้วยผมยังไม่เคยยอมรับผมยังไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระอริยะเจ้าผมคิดว่าผมค่อยๆก้าวเท้าช้าๆก้าวเท้าท่านสั้นตามพระอริยะเจ้าไปเท่านั้นจะทันท่านมื่อไรก็ตามใจเถอะเราเก้าวไปไม่ถอยหลังก็แล้วกันถึงแม้ว่าเราจะไปอย่างเต่า แต่เราไปไม่ประมาทไปเรื่อยๆก็ถึงจุดหมายปลายทางไปเองแล้วข้อดีสาข้อดีสี่คือความฟุ้งซ่านอย่าให้มีในจิตช่วยระงับไว้ข้อดีห้าสงสัยในผลความดีของพระเจเจ้าและผลความดีของการปฏิบัติจงอย่ามีมั่นใจว่าทําความดีเมื่อไรได้รับผลความไม่รับอนิสงส์เมื่อนั้นวิธีระงับในวรห้าบริการก็ไม่ยาก คือตั้งใจฟังเสียงที่อย่างเดียวไม่นึกถึงมันก็ถือว่านั่นเป็นนิวันห้าบรยการสลายไปจากจิตแล้วโชคราวขณะใดถ้านิวันห้าบรยการสลายไปจากจิตขณะนั้นอารมณ์จิตเป็นปฐมฌานรปฐมฌานนี้ไม่ใช่อารมณ์ไม่รู้สึกตัวรู้ตัวเสมอได้ยินเสียงต่อดเวลาแต่ไม่ดำคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌาน มีวนห้าบริการพยายามระง,งับด้วยวันณนิจประมหน่อยไม่ช้าลมมันก็จะชินไี่ว่ากินข้าวต้มอย่ากระจมกลางตามภาษิตโบราณเขาว่าอย่างนั้นค่อยๆทําไปตามเวลาตามการตัดสมัยตามความสามารถมันจะลดได้มากลดได้น้อยเราก็พอใจลดทุกวันก็แล้วกันหลังจากนั้นก็รทบ,ทนบรรทบกทนบารมีสิบระการ นิวรห้าบริบบราบราการระงับนิวนบารมีสิบประการทําให้เกิดขึ้นบรารมีนี่แปลว่ากําลังใจเต็ม 1. นทานบรารมีเราพร้อมหรือยังถ้ายังไม่มีโอกาสจะให้คิดไปเสมอว่าโอกาสมีเมื่อไรจะให้เหมือน,นั้นอย่างนี้ถีอว่าเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐานเป็นกําไร 2. ศีลบรารมีควบกบรรมบท10 เราครบทนแล้วดีอย่างคิดไว้ระวังไวส่งไว้ถือว่าเป็นผู้ทรงศีลทรงชาในศีลานุติกรรมฐานเป็นปกติเป็นกําลังใหญ่สามเนคขมะบรมีมบรม,มีการละงับมีวรอ,อันนี้เป็นข่าวคราวเป็นช่วงช่วงทาได้แล้วมีอย่างถ้าทําได้แล้วก็ถือว่าเราทรงเนคขมะบรมีได้ดีแล้วก็ดีจะไม่สมควรเป็นโลกีวิสัย เนคธรรมบารมีนี่จะทําลายได้ให้หมดไปก็ต้องเป็นพออะระอริยเจ้าขันพระรหรันค่อยๆทําไปตามระยะตั้งกําลังสามปัญญาบาร,รมีคิดเท่าทันตามความเป็นจริงของขันห้าคือร่างกายว่างร่างกายแป็น,นิจังมันไม่เที่ยงร่างกายทุกขังไม่เป็นทุกข์ร่างกายแป็น,นิตามันพัง อย่างนี้เรามีอยู่เสมอแล้วหรือยังในค้คิดไว้เสมอว่าไว้ตามอารูปฌานในอานนากิน,นย,ยัญญายตระฌชานนั่นก็คือว่าคิดว่าคิดตามความจริงว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือคนและสัตว์คนเกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นสัตว์เกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นทรัพย์สมบัติมีอยู่ซึ่งก่อสร้างมีอยู่พังหมด อย่างนี้สำเด็จพระบริบาสุคตทรงสรรเสริญว่าเข้าถึงนิพพานได้เร็วคิดว่าเสมอหรือเปล่าวิทยาบารมีความเพียรคือความขยันหมั่นเพียรทั้งโลกทั้งธรรมกิจกายงานของวัดอาคาอันคันกิกายงานของวัดที่เรียกกันว่าคันธาธุระและการทําลายกิเลสที่เรียกว่าวิปัสนาตุระเรามีความท้อถอยไหมถ้ามีความท้อถอยใช้ไม่ได้ เม่ขอโทนต้องไม่ท้อถอยทำไปจนกว่าจะชนะคันติบรารมีอดทนใจเขไว้ต้องต่อสู้กอารมณ์ที่มันฝืนเพราะเราครบกิเลสมานานเกีตใจมันก็อยากจะไปยุ่งกับกิเลสก็ต้องฝืนกันสัจจะบรารมีรักษาความจริงใจเขไว้ว่าเราบวชเพื่อนิพพานเราต้องตั้งใจไว้เพื่อนิพพานจริงๆ อริา,านบาร,รมีเราตั้งใจไว้แล้วตั้งใจว,ว่าเปล่งวาจาเปล่งใจไว้ว่าเราจะบทพระนิพพา์เราจะไม่ยอมท้อถอยไปสู่บบยภูมิเมตตาบาร,รมีทำหน้าตาในจิตใจเช่มชื่นตลอดเวลาทําให้คนอันหลายเห็นแล้วก็มีความสุขใจมีครบถ้วนหรือยังอุเบกขาความ,นนาวมาวาบาร,รมีการไม่ดิ้นรนต่อรมต่างๆที่เข้ามาขวางใจ ไม่วันไหวต่อความแก่ความป่วยไข้ไม่สบายการพัดพลาดจากของรักของชอบใจความตายเข้ามาถึงมีแล้วนรือย่างถ้ามีไม่ยังไม่มีค่อยๆทําให้มีบางทีละน้อยละน้อยอารมณ์จิตจะเป็นสุขถ้าบารมีสิบรายการนี้ครบถ้วนสมบัติแห่งความเป็นพระอริยเจ้าเราเข้าถึงแน่แต่อย่าถึงแล้วไม่ถึงอย่าไปสนใจ สนใจียวเพียงว่าเราจะปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อคืนที่ผ่านมาพูดถึงอารอามณ์ขาประโสดาบันกับพระสิทธ,ธาคามีวันนี้ก็มาพูดกถึงพระนาคามีจะถึงอาราหันหรือไม่ก็ไม่ทราบค่อยๆทำไปนะครับบรรดาเพื่อนบิุทธ์สมณนนนีทั้งหลายและบรนดาญาโยมพุทธบริษัท ค่อยๆทําไปอย่าทําให้มันรุนแรงนักตามกําลังของเรานั่นก็คือว่าสําหรับสั้งยอดสำหรับอนาคามีเพิ่มอีกสองคือหนึ่งตัดกรรมจัน,นทะสองตัดปฏิฆะคืออารมณ์ไม่ชอบใจไม่พอใจแั่นก็ทุกข์ก็ตั้งอารมณ์ สำหรับกามฉันทะนีสําหรับพระนาคามีพระนาคามีนี่พระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นผู้ทรงอธิจิตสําหรับพระโสดาบันกับพระสิทธ,ธาคามีท่านบอกว่าเป็นผู้ทรงอธิศินหรือมั่นคงในศินที่อยู่ในสภาพของเราครวาญกศิลหะเนินศีลสิทพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้ามีความมั่นคงจริงจจิตต้องการพลิภพภัณ์ทั้งถือว่าเป็นพระโสดาบันในพระสิทธาคามีตามอารมณ์สำหรับพระนาคามีนี่เป็นผู้ทรงอธิจิตมีจิตต้องมีความเข้มแข็งมากอารมณ์จิตเป็นฌานเป็นปกตินั่นก็คือหนึ่งจะต้องเจริญอสุพกรรมฐานกับกายยคตายตุติให้เป็นฌาน คำแม่บัญชานี้ผมขอแก้พท์คำว่าชาญว่าชินให้เรามีความรู้สึกอย่างนั้นจนชินเป็นปกติเลยไม่ห่างไปจากจิตนั่นก็คือว่าเห็นร่างกายคนก็ดีเห็นร่างกายสัตว์ก็ดีร่างกายตัวเราเองก็ดีร่างกายเขา,าคนเองก็ดีเป็นของสกปรกโสโครก ถ้าผมพูดอย่างนี้คนที่หนักในความรักในระหว่างเพศหรือคนที่มีราคาจริตจัดจะบอกปัญญาเป็นไปได้ยังไงก็ต้องคุยกันนิดหนึ่งเป็นธรรมะก่อนหลับดีไมาดีถึงตอนนี้ถ้าบางท่านอาจจะหลับไปแล้วก็ได้ไม่เป็นไรหลับไปในขณะที่ฟังฟังเสียงได้กำไรมากถึงแม้ว่าจะฟังไม่จบ แล้วจิตจับอยู่ในธรรมพอสมควรถือว่าเป็นฌานในธรรมสวนนั่นที่ได้แล้วที่ฟังแล้วก็เป็นฌานไปยิ่งกว่าจะตื่นนิจิตมันจะทรงตัวกิเลสจะคลายไปทีละนิดนดไม่ช้ากําลังจิตของท่านจะผ่องใสจากกิเลสก,ก็เป็นอันว่าต้องใช้กายยากตาอภปติคือพิจนารณาร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาร่างกายของเรานี่หละมันเป็นศัตรูร้ายที่เราเห็นว่าร่างกายของเราดีร่างกายคนอื่นดีเพราะความโง่ทําไมจึงว่าโง่ถ้าพวกท่านโง่แล้วผมโง่ไหมผมก็ยอมรับว่าเพราะผมรู้ตัวผมโง่ถึงรู้ว่าท่านโง่ถ้าผมคิดว่าผมฉลาดผมก็ต้องคิดว่าพวกท่านฉลาด แต่ความจริงนี่ผมเป็นหัวหน้าพวกท่านอยู่ที่นี่คำว่าหัวหน้าในที่นี้ไม่มีใครเข้ามาแต่งตั้งไม่มีคณะสงฆ์มาแต่งตั้งไอ้วัดนี้ผมสร้างสร้างจากกำลังเงินของบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทให้สร้างผมก็เป็นหัวหน้าโดยไม่ต้องรอการแต่งตั้งและก็ไม่ใช้คำว่าจ้าอาวาสไม่จำเป็นเราอยู่ด้วยกันทันชั้นพี่ชั้นน้องเป็นสุขกว่า ไม่ต้องรอให้ใครเข้ามายกมาย่องคนที่ยกย่องเราเป็นคนดีแล้วคนไม่ดีเราก็ไม่ทราบถ้าคนไม่ดีนี่เขาย่องให้ปฏิบัติตามเขาผมทําไม่ได้หรอกผมก็เลยวอยู่แล้วที่เร็วตามคนอื่นอีกมันก็จะมาเพิ่มความเร็วของผมผมทําไม่ได้แต่ว่าท่านเป็นคนดีท่านมาเสริมความดีให้เราเราเอา อย่าไปโทษคนอื่นว่าเขาเล็วซะหมดถ้าเรายังเห็นว่าคนอื่นเร็วก็คือเรายังเร็วอยู่เพราผมรู้ว่าผมเร็วผมจึงมีความรู้สึกว่าคนอื่นก็ยังเร็วเขาเล็วเขาดีข้างเขาเรามาพูดถึงเรื่องของเราว่าร่างกายทําไมจึงเห็นบะสกปรกเมื่อก่อนนี้ผมเข้าใจว่าร่างกายผมไม่ประเสริฐมาก รักร่างกายเป็นที่สุดก็ยังไม่พอแถมไปรักร่างกายคนอื่นเข้าร่างกายผู้ชายรักน้อยแต่ร่างกายผู้หญิงรักมากหลับฝันตื่นฝันกินข้าวกินปลายเห็นด้านหน้าผู้หญิงสมัยโน้นนะก่อนบทความจริงจิตเป็นชาญจริงๆจิตเป็นชาญในราคะจริตกรรมฐาน ไอ้ราคาจริตกรรมฐา,านนี่เป็นฌานแบบนี้มันลงนรกยึดมันเศร้าหมองไม่มีอารม์เป็นสุขความรักเกิดขึ้นไม่มีอารม์เป็นสุขที่พระพุทธเาจ้าทรงตรัสว่าปิยโตชายติโสโกปิยโตชาปฏิชาญาติปรังปัมพยังความเศร้าโศกเสียใจเป็นปัจจัยของความรักความรักมีที่ไหนมีความเสียใจที่นั่นความรักมีที่ไหนมีภัยอันตรายที่นั่น รักไม่สมหวังกำลังใจก็เสียใครก็มาแย่งความรักก็เกิดโกรธคราวอน,นี้ก็ย่องพิฆาตเค่งฆ่ากันคิดทำลายกันแก,แกล้งกันมันก็มีภันอนตรต่มาตอนนี้ตอนแก่เห็นร่างกายไม่เป็นเรื่องไม่อยากจะส่องกระจกมันเร็วทั้งหมดทั้งร่างกายภายนอกเลวขนาดนี้ร่างกายภายในเต็มไม่โรคภยัยไข้เจ็บ ที่กำลังพูดกับท่านอยู่นี่ผมก็ป่วยป่วยตละเวลาปล่วยเป็นอาชีพป่วยทุกวันแต่ว่าชาวบ้านอาจจะสังเกตผมยากเวลาผมรับแขกผมก็ทำหน้าตาแช่มชื่นกลับมากุติผมก็อาเจียนใหม่ังนั้นการเดินทางไกลๆนับตั้ปีพศ .2527 ต้องพักซะแล้ว อาจจะไปบ้างบางคราวนี้เมื่อร่างกายมีกำลังแต่ว่าคงจะหวังไม่ได้ยากก็เร่มความว่าร่างกายคงนอกก็เลวเข้าไปสังเกตข้างในน้ำลายอมอยู่ตั้งนานแสนนานดีไม่ดีก็เกินเข้าไปพอบ้วนออกมามือของเราไม่อยากแตะน้ำลายของเราเองนี่ส่ยเห็นว่าเราเห็นว่ามันสกปรก แต่ก็อยู่กับความสกบรกซะจนชินก็ตั้งไม่รังเกียรร่างกายที่อยู่ขนาที่อยู่ในปากนี่เป็นหวัดตอนนี้หายใจไม่เคยออกแล้วก็เป็นว่าหลังจากนั้นก็พิจารณาต่อไปร่างกายภายนอกของเราสะอาดหรือสกปรก ที่เราต้องอาบน้ำชำระร่างกายกันตามปกติเพราะร่างกายมันสกปรกขัดสีฉวีวันทำไมสะอาดมันก็สะอาดไม่เป็นอาบน้ำวันละร้อยครั้งมันก็สกปรกอยู่นั่นดูเข้าไปข้างในสังนิดอุจาระปัสสาวะที่เรารังเกียจกันว่าอย่างน้อยมันอาจจะนำเชื้อโรคมาให้ อจาระปัสสวะทางหลายนี่มันมาจากไหนไม่อยู่ในร่างกายของเราน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่เรารังเกียจมันอยู่ที่ไหนอยู่ในร่างกายของเรารวมความว่าพิจารณาไปแล้วร่างกายของเราก็เหมือนกับซากศพดิบที่เคลื่อนไหวก็ยังไม่ตรงนักมันก็เหมือนไท่ที่ใส่อุจาระทั้งนอกแต่ผิวพันธุ์นีหน่อยก็มันก็ไท่แพร ผิวพรรณไม่ดีก็เหมือนกับพลาดท้ายผ่าดิบที่ผิวพรรณร่างกายหยาบไปนิดหนึ่งก็เหมือนกับพิ้วตอนนั้นก็ท้ายที่ทำแล้วก็สอบข้อสารข้างในเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกแล้วก็นำมาถึงความทุกข์เหตุนานา,นาประการต้องเลี้ยงมันด้วยความทุกข์ต้องระครร้นปรองมำนษาพยาบาลมันด้วยความทุกข์แต่มันก็แก่ทุกวัน นั่นในที่สุดมันก็ตายใจคิดอย่างนี้จนทั้งมีความเบื่อหน่ายในร่างกายหมดกําลังใจที่จะรักร่างกายของเราและก็หมดกําลังใจที่จะรักร่างกายเขาบคคอื่นเห็นร่างกายของเราคนดีร่างกายเขาบคคลอื่นคนดีมีสภาพเหมือนสุน,นัขเน่าที่มาแขวนคอเรา แล้ว่ามีสภาพมันก็งูเน่าที่มานแขวงคอเรารังเกียจในร่างกายเป็นปกติเห็นเป็นซากศพเห็นเป็นถถงไทยอุจาระเป็นปกติจงึงต้องมีอารมณ์ชินเป็นปกติไม่มีความรู้สึกพอใจในผิวพันเขาบอกคนใดในสวนทรงเขาบอกคนใดเห็นแล้วเมื่อไรร่งเกียจเมื่อนั้นอย่างนี้ตัดกรรมฉันทะตัวแรกของอนาคามีได้ จัดว่าเป็นนาคามีมัคเป็นนาคามีมัคเริ่มสมบูรณ์แบบแล้วก็เข้าไปตัดตัวที่สองต้องใช้กําลังที่เข้มข้นเหมือนกันเข้าไปตัดตัวที่สองคือปฏิฆะอันนี้ต้องใช้พรมิหารสีน่นำหน้าหรือว่าไม่ชอบใจในพรมิหารสี่ก็ใช้กระสินสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คือสีส้แดงสีงสเหลืองสีเขียวสีขาวผมจะไม่พูดภาษาบาลีอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นฌานหรือว่าทำพรมิหารสีให้เป็นฌานฌานคืออารมณ์ชินก็สินเป็นฌานสีเป็นปกติพรมิหารสีเป็นฌานสีเป็นปกตินนกตในที่สุดอารมณ์ที่ไม่ชอบใจกะทุกทัางใจไม่พอใจมันก็ไม่เกิดขึ้น จะเหลือด้วยความเมตตาปราณีมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติใครทำอะไรไม่ดีทำผิดให้อภัยเสมอถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเว้นไว้แต่เป็นเรื่องของระเบีบวินัยนั่นคือพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เองพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสแต่มีระเบียบวินัยไว้เป็นเครื่องชี้โทษไม่ใช่ลงโทษไม่ได้ตั้งใจลงโทษเพราะว่าถ้าทําชั่วอย่างนี้มันจะเป็นโทษอย่างนั้นจงอย่าทํา ถ้าฝืนทำข้อนหนักๆองค์สมเด็จพระพุทมีพระพาเจ้าก็ทรงตัดทรงตัดไปเลยตัดถือว่าเธอไม่ใช่สาวกของตถาคตเกี่ความเธอไม่ใช่รูสิตธ์ของตถาคตนั่นเองถ้าเขาผิดระเบียบวินัยระหวังดีต้องลงโทษต้องตักเตือนตามโทษแต่ว่าเรื่องส่วนตัวเราให้อภัยได้ ยังทั้งกำลังใจไม่มีความรู้สึกในความโกรธหรือความไม่พอใจอย่างนี้ถือว่าเป็นกำลังใจของพระอนาคามีเต็มขัน้นแต่ว่าเราจะเป็นพระอนาคามีจริงและไม่จริงก็อย่าเพิ่งนึกคิดว่าเราจะทรงกำลังตามท่านเราจะเป็นอนาคามีหรือไม่นั้นไม่มีความสำคัญทรงกำลังใจให้อย่างนี้ให้ได้ก็แล้วกันอรบันดาท่านุทธบริษัททุกท่าน วันนี้โดยเวลาก็มาจอดแคบอาณาคามีอาาคามีผลฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิในกชนที่กําลังรับฟังและเพื่อนบิณฑุธรมนเนรพยายามารักษากําลังใจตามนี้วันนิตย์วนหน่อยท้าไ่อยสรงอารมณ์ชินจะเกิดขึ้นผลที่สุดความพอใจในระหว่างเพศหรือความไม่ชอบใจจะหมดไปจากกาลังใจ เวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรรดาตนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี